พวกเรากลุ่มต้องรอด วันนี้จะมานำเสนอนวัตกรรมสินค้าเพื่อที่อยู่อาศัยยุคใหม่ ในรายวิชาการคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรมทางธุรกิจ โดยเรามี สอง นวัตกรรมสุดล้ำมานำเสนอคือ สินค้าที่สร้างขึ้นใหม่ และสินค้าเดิมที่นำมาปรับปรุงใหม่ด้วย เอ ไอ ไปดูกันเลย
ประโยชน์ของสินค้าชิ้นใหม่ เตาอเนกประสงค์ แบบไฮบริด บวกเตาอบ เป็นอุปกรณ์ครัวรุ่นใหม่ที่ผสมผสานเตาแก๊ส เตาไฟฟ้า หรืออินดักชัน และเตาอบลมร้อนไว้ในเครื่องเดียว ซึ่งช่วยให้ผู้ใช้งานสามารถทำอาหารได้หลายรูปแบบในพื้นที่จำกัด
ประโยชน์หลักของสินค้าประหยัดพื้นที่ครัว เหมาะกับคอนโดหอพัก พื้นที่ครัวขนาดเล็ก เพราะรวม สาม ฟังก์ชันไว้ในอุปกรณ์เดียว ประหยัดค่าใช้จ่ายไม่ต้องซื้อเตาแก๊ส เตาไฟฟ้า และเตาอบแยกกัน ลดต้นทุนเครื่องใช้ไฟฟ้า ใช้งานสะดวกและยืดหยุ่น เตาแก๊สใช้งานไฟแรง เตาไฟฟ้าอินดักชันปลอดภัยไฟนิ่ง เตาอบทำเบเกอรี่ ปิ้ง อบ ย่าง ทำอาหารได้หลากหลายรูปแบบในเครื่องเดียว ควบคุมด้วยระบบอัจฉริยะ มีหน้าจอดิจิทัลทัชสำหรับตั้งไฟ ตั้งเวลา หรืออุณหภูมิสูงเกิน ปลอดภัยมากขึ้น มีระบบตัดแก๊สอัตโนมัติ เซ็นเซอร์ตรวจจับความร้อน และระบบล็อกนิรภัยเด็ก ดีไซน์ทันสมัยเพิ่มภาพลักษณ์ครัว รูปทรงล้ำอนาคต สีเรียบหรูเหมาะกับครัวสมัยใหม่
กระบวนการสร้างนวัตกรรมผลิตภัณฑ์ใหม่ หนึ่ง สำรวจปัญหาและความต้องการของผู้ใช้ พบว่าผู้พักคอนโดห้องเล็ก มีพื้นที่ครัวจำกัด ต้องการอุปกรณ์ที่ทำได้หลายอย่าง แต่ไม่เปลืองพื้นที่ ผู้ใช้ต้องการความสะดวกและความปลอดภัยมากขึ้น สอง คิดแนวทางแก้ปัญหา รวมเตา สาม แบบในเครื่องเดียว แก๊ส บวก อินดักชัน บวกเตาอบ ใช้เทคโนโลยีตรวจจับหม้อ และควบคุมไฟอัตโนมัติ ออกแบบให้ปลอดภัยสำหรับที่อยู่อาศัย สาม ออกแบบต้นแบบสร้างโมเดล สาม ดี ของอุปกรณ์ วางตำแหน่งของเตาแก๊ส เตาไฟฟ้า และเตาอบให้เหมาะสม ออกแบบหน้าจอ แอล อี ดี
สี่ ทดสอบการใช้งานทดสอบไฟการทำอาหารต่างชนิด ทดสอบความปลอดภัยเช่น ความร้อนการทำงานของตัวตัดแก๊ส ทดสอบความทนทานของโครงสร้างและวัสดุ ห้า ปรับปรุงผลิตภัณฑ์ ลดการสิ้นเปลืองพลังงาน ปรับดีไซน์ให้ใช้งานง่ายขึ้น เพิ่มระบบ เอ ไอ แนะนำอุณหภูมิที่เหมาะสม หก ผลิตและเปิดตัวสินค้าผลิตจริง ด้วยวัสดุตามมาตรฐานความปลอดภัย เปิดตัวในฐานะเครื่องครัวอเนกประสงค์รุ่นใหม่ล้ำยุค
กรณีปรับปรุงสินค้าเดิม ตู้เย็นอัจฉริยะ Smart Refrigerator Pro
สินค้าเดิม ตู้เย็นทั่วไป คุณสมบัติของสินค้าเดิม เก็บรักษาความเย็นเพื่อยืดอายุอาหาร มีช่องแช่แข็ง slash ช่องแช่ธรรมดา สามารถปรับอุณหภูมิพื้นฐานได้ มีหลอดไฟภายใน ประโยชน์ของสินค้าเดิม เก็บอาหารได้นานขึ้น ใช้งานง่าย ไม่ซับซ้อน ราคาไม่สูงมาก
สินค้าใหม่ที่ปรับปรุงแล้ว ตู้เย็นอัจฉริยะ Smart Refrigerator Pro สิ่งที่ปรับปรุงหรือดัดแปลงใหม่ หนึ่ง กล้อง เอ ไอ ตรวจจับอาหารอัตโนมัติ สามารถสแกนและระบุประเภทอาหารได้เอง แจ้งเตือนวันหมดอายุ สอง หน้าจอทัชสกรีนเชื่อมต่อมือถือ ดูว่าในตู้เย็นมีอะไรบ้างแบบเรียลไทม์ สามารถเชื่อมกับแอปช้อปปิ้งเพื่อสั่งซื้อวัตถุดิบที่หมดได้ทันที สาม ระบบจัดอุณหภูมิอัจฉริยะ วิเคราะห์การเปิดปิดตู้เย็นให้เหมาะสม สแกนอุณหภูมิของอาหารแต่ละชนิด สี่ เทคโนโลยีกำจัดแบคทีเรีย กรองกลิ่น ใช้แสง ยู วี แผ่นกรองนาโนคาร์บอน ลดกลิ่นอับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ รักษาความสดนานกว่าเดิม ห้า ระบบแนะนำเมนูจากวัตถุดิบที่มี เอ ไอ รวมข้อมูลวัตถุดิบในตู้ แล้วเสนอเมนูอาหารได้เอง ลดการทิ้งอาหารเหลือทิ้ง
เปรียบเทียบประโยชน์ระหว่างสินค้าเดิมกับสินค้าใหม่ รายการการเก็บวัตถุดิบ ความสะดวกการจัดการวันหมดอายุ การประหยัดพลังงาน ความปลอดภัย การวางแผนอาหาร ตู้เย็นเดิม เก็บธรรมดาต้องเปิดดูเอง ไม่มีฟังก์ชันปรับเอง ระบบกรองกลิ่นทั่วไป ผู้ใช้ต้องคิดเอง ตู้เย็นอัจฉริยะ Smart Pro บวก เก็บตามประเภทอาหารแบบอัตโนมัติ ดูผ่านมือถือได้ ไม่ต้องเปิดตู้บ่อย เอ ไอ แจ้งเตือนวันหมดอายุทันที ระบบอัจฉริยะปรับตามพฤติกรรม เอ ไอ บวก ยู วี ฆ่าเชื้อบวกกรองกลิ่นขั้นสูง เอ ไอ แนะนำเมนูจากสิ่งที่มีในตู้
ประโยชน์ที่เกิดขึ้นใหม่จากการพัฒนาสินค้า ประโยชน์เด่นที่เพิ่มขึ้น ลดการเสียของอาหารและลดค่าใช้จ่ายต่อเดือน ผู้ใช้วางแผนทำอาหารง่ายขึ้น ทำงานร่วมกับสมาร์ทโฮมได้ ประหยัดพลังงานกว่าเดิม สะดวกเวลาต้องซื้อของ เพราะดูของในตู้ได้จากมือถือ
และนี่คือ สอง นวัตกรรมที่พวกเราตั้งใจพัฒนาขึ้น ทั้งเตาไฮบริดที่ตอบโจทย์พื้นที่จำกัด และตู้เย็น เอ ไอ ที่ช่วยให้ชีวิตง่ายขึ้น หวังว่านวัตกรรมของเราจะตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ ขอบคุณที่รับฟังค่ะ